สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมพี่อ้วนนะครับใน sangwan channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดูบ้านสวนนะครับ หลังจากที่เราสร้างกันมา สี่ ปีแล้วนะครับ บ้านสวนเนี่ยจะเป็นบ้านที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ล้วนๆนะครับ ค่าไฟศูนย์บาทเลยนะครับ ก็มีหลายๆอย่างนะครับที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ทุกๆคนนะครับที่ช่วยในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ หกพัน อ่า Subscribe แล้วนะครับ ยังไงนะครับในปีใหม่นี้ก็เลยขออนุญาตนะครับ อัญเชิญนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้นะครับ ช่วยบันดาลอวยพรนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ชมอยู่ในตอนนี้นะครับ พบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานนะครับ สิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้มันหมดไปนะครับ สิ้นไปสูญไปในปีเก่านะครับ ปีใหม่นี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาชมใหม่ ผมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็และก็สำหรับท่านที่กด Subscribe แล้วเปิดไปเจอคลิปนะครับ เปิดไปเจอคลิปเก่าๆนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ตัดต่อไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็คือช่วงนั้นทำไม่เป็นเลยนะครับ ตัดต่อในคอมไม่ได้เลยนะครับ ตัดต่อในมือถือบ้าง แล้วก็มีแบบคลิปเสียๆบ้างก็ตัดออกไม่เป็นนะครับ ยังไงก็ต้องขอ กราบขออภัยทุกๆคนที่ดูอยู่ด้วยนะครับ ก็จะพยายามพัฒนานะครับ การตัดต่อคลิปให้ดีขึ้นอีกนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมบ้านสวนกันเลยดีกว่าครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณนะครับ หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านก็จะปลูกหูกระจงไว้นะครับ หูกระจงนี่ก็สามปีนะครับ สามปีแล้วนะครับ ก็มีไทรเกาหลีนี่ก็ปลูกพร้อมๆกับหูกระจงก็สามปีเหมือนกันนะครับ ไทรเกาหลีตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านนะครับ บ้าน ก็ไม่ได้ทาสีนะครับ ทำเป็นปูนเปลือยเอาไว้นะครับ ก็มีด้านหลัง ด้านหลังตรงบนนู้นนะครับ จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์จำนวนหกแผงนะครับ ซึ่งใช้ผลิตไฟใช้ในบ้านสวนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในบ้านกันนะครับนะครับ บ้านหลังน้อยบนดอยนะครับ ก็ติดมุ้งลวดเอาไว้นะครับ เพราะที่สวนแมลงค่อนข้างจะเยอะนะครับ นะครับ ก็ในบ้านก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าแทบทุกอย่างนะครับที่ เหมือนบ้านที่ใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ แต่ที่นี่เราจะใช้เป็น โซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่าการไฟฟ้านะครับ สายไฟฟ้ายังมาไม่ถึงนะครับ ผมก็จะใช้เป็น ไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ฟ้าขาว ตัวนี้ใช้มาสามปีแล้วนะครับ สามปีแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็ใช้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่คือก้อนแรกก้อนแรกก็เป็นตัวนี้ก่อนนะครับ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ แล้วก็มาเพิ่มเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ นี่ก็สั่งมาเพิ่มอีก ก็เป็นอีก หนึ่งร้อย แอมป์ นะครับ ก็รวมกันเป็น สองร้อย แอมป์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ นี่นะครับ ก็โหลดที่ใช้งานในบ้านนะครับ ก็จะมีตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นเครื่องนี้ แล้วก็จะมีแอร์ในห้องอีกสองเครื่องนะครับ แล้วก็จะ มีพวก ทีวีนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้เปิดนะ <laughs> ส่วนมากก็จะเล่นโทรศัพท์กันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ภายในบ้านก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่ง อัปเดตก็คือช่วงปีแรกที่ใช้ ไฟฟ้านะครับ ก็จะใช้เป็นตัวชาร์จเจอร์แบบ mppt แบบนี้นะครับ เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ซึ่งแผงจะอยู่ เล็กๆข้างบนนี้แค่สองแผงนะครับ ก็จะใช้บ้านเป็นระบบ สิบสอง โวลต์หมดเลยนะครับ แบตเตอรี่นี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ต่อขนานกันสองก้อนนะครับ สองก้อน ซึ่งแบตแบบนี้ก็ต้องคอยคอยเติมน้ำกลั่นนะครับ ในแบตนะครับ ก็ต้องเช็คดูว่ามันแห้งหรือเปล่านะครับ คือระบบสมัยก่อนผมจะใช้เป็นเป็นแบบ สิบสอง โวลต์หมดเลยนะครับ หลอดไฟเนี่ย หลอดไฟเนี่ยก็จะเป็นหลอดไฟแบบเนี่ยครับ เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ เป็น แอล อี ดี สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ใช้สวิตช์หลังเต่าเนี่ยควบคุม แล้วก็ส่วน ปลั๊กต่างๆในบ้านนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า ช่วงแรกๆผมจะใช้เป็นอย่างเงี้ยครับ เป็นแจ็ค ดี ซี อย่างเงี้ย คือ สิบสอง โวลต์นะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ สอง โวลต์ แล้วก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเหมือน power outlet นะครับ ที่จุดบุหรี่ในรถยนต์นะครับ อันนี้จะเป็นของกล้องนะครับ กล้องมันก็ใช้ไฟอยู่ สิบสอง โวลต์อยู่แล้วนะครับ นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ เป็นตัวเสียบเหมือนที่จุดบุหรี่ในรถยนต์นะครับ แล้วก็ตอนหลังนี้ถึงจะมาอัปเดตนะครับ พัฒนาเป็น ระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เป็นระบบไฮบริดนะครับ off grid นะครับ ก็จะมีปลั๊กนี่เพิ่มขึ้นมาคือใช้ไฟบ้านได้เลย แล้วก็ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ทุกอย่างได้เลยนะครับ ก็ ส่วนในห้องนี้ได้ได้ปรับปรุงนะครับ ในห้องตอน เสียงเสียงกล้องวงจร เสียงกล้องวงจรปิดดังครับ ก็ ในห้อง ตอนแรกเนี่ย มันจะเป็นสีส้มนะครับ ผมก็ว่ามันเออมันรู้สึกร้อนแล้วมันอึดอัดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนมามันเป็นสีขาวนะครับ ทาสีผนังแล้วก็สีเพดานขาวนะครับ ก็ตัดกับสีกระเบื้องดีนะครับ แล้วก็กั้นตรงกลางนี้นะครับ เป็นสองห้องนะครับ ก็เป็นห้องนอนหนึ่งห้อง แล้วก็นี่ก็จะเป็นห้อง นั่งเล่นนะครับ นั่งเล่น แล้วก็เก็บของพวกที่นอนพวกหมอนมุ้งอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีแอร์อยู่หนึ่งเครื่องนะครับ แอร์หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอน ห้องนอนไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ ห้องนอนก็เปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ ก็ทำให้สบายตาขึ้นนะครับ ก็มีแอร์อีกหนึ่งเครื่องนะครับ คือถ้าเราเปิดไม่พร้อมกันเนี่ย มันก็จะประหยัดพลังงานไปได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็จะไม่ทำให้อินเวอร์เตอร์เนี่ย ทำงานหนักนะครับ ก็ทำงาน เบาลง นะครับ นี่ก็เป็นในห้องนอนนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ห้องน้ำนะครับ ก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะ ห้องน้ำก็จะเป็นก๊อกน้ำก๊อกน้ำก็ใช้ปั๊ม ปั๊มที่เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ปั๊มอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัตินะครับ ห้องน้ำแล้วก็จะมีเครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็ เป็นโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์บ้านนะครับ ก็จะใช้เป็น ตัวนี้นะครับ เป็น Wi-Fi ใส่ซิมนะครับ ติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือปล่อย Wi-Fi ใช้ภายในบ้านหลังน้อยบนดอยนะครับ ก็จะเป็น Wi-Fi พวกกล้องนะครับ กล้อง ไอ พี Camera นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิต่างๆนะครับ ที่ใช้ Wi-Fi นะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังบ้านนะครับ ด้านหลังบ้านนี่ก็เป็นระบบกรองน้ำ แล้วก็เป็นแท้งน้ำ สองพัน ลิตรนะครับ สำหรับใช้ภายในบ้านนะครับ นี่ก็เป็นห้องครัวนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องครัวกันนะครับ ก็ ห้องแม่บ้านทำอะไร ก็ มีตู้เย็นเล็กอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ก็รกๆหน่อยนะครับ ก็คือผ่านมา สี่ ปีนะครับ เราเพิ่งได้ระบบน้ำปีนี้นะครับ เพิ่มตัวเครื่องกรองน้ำดื่มนะครับ นี่คือใช้ของ eSpring นะครับ มันก็มีหลายยี่ห้อนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับ ก็มีน้ำกินแล้วน้ำใช้แล้วหลังจากที่เมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนเราใช้เป็น เป็น รถคันสีแดงนะครับขนน้ำขึ้นมาใช้ทีละถังนะครับก็เป็นถังสองร้อยลิตรนะครับถังสองลิตรใส่ในหลังรถแล้วก็ ทยอยขนขึ้นมาใช้กันนะครับนี่ก็เป็น หลังบ้านไว้มุมนั่งเล่นนะครับนั่งชมไปสวนตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ที่มองออกไปนะครับก็จะเป็นสวนมะม่วงนะครับก่อนที่จะถึงสวนลำไยนะครับ ก็จะเป็นมะม่วง ก็คือตอนแรกเนี่ยมันเป็นมะม่วงพันธุ์ที่เราไม่ต้องการนะครับก็ เสียบยอดนะครับ เสียบยอดให้เป็นพันธุ์มหาชนกนะครับก็ ตัดแล้วก็เพิ่งจะยอดมันก็เพิ่งจะกำลังโตได้ประมาณนี้นะครับยังให้ผลผลิตยังไม่ได้นะครับ ก็ น้ำจะถูกเก็บไว้ในแท้งนี้นะครับซึ่งจะเป็นน้ำที่มาจากสระนะครับโดยที่ สระนะครับ อยู่ด้านล่างนู้นนะครับก็จะ ใช้เครื่องสูบนะครับสูบน้ำนะครับ ในการสูบ น้ำขึ้นมาเก็บบนแท้งนี้นะครับ ครับ ก็จะเป็นสวนลำไยหมดเลยครับ ปีนี้ก็ให้ต้นมันสมบูรณ์นะครับก็คือบำรุงเรื่อยๆนะครับ บำรุงไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวปีหน้าเราค่อย อ่า เดี๋ยวปีหน้าก็จะเริ่มให้ผลผลิตนะครับ นี่นะครับ เป็นลำไยนะครับ มีทั้งหมดอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าต้นนะครับ ทั้งหมดนะครับแล้วที่เหลือก็จะเป็นมะม่วงนะครับ ไปถึงตรงนู้นเลยนะครับซึ่งบ้านบ้านจะอยู่หลังนู้นนะครับหลังอ่าสวนลำไยนะครับด้านหลังนะครับ ตรงข้างล่างตรงนี้นะครับก็ได้ขุดไว้ทำเป็นสระนะครับ เป็นสระน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นเสา กระต๊อบนะครับแต่มันไม่มีหลังคาครับ นี่ครับเป็น ขุดสระเอาไว้นะครับไว้เก็บน้ำช่วงหน้าฝนนะครับ แล้วก็นำมาใช้ช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็จะใช้เครื่องสูบน้ำที่สูบขึ้นไปนะครับ เป็นสูบน้ำมันนะครับน้ำมันเบนซินนะครับ ก็อยู่ตรงบริเวณสระแล้วก็มองไปจะเห็นบ้านนะครับ บ้านอยู่บนนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ น้ำแรงมากเลยครับ นี่คือทำท่อทิ้งไว้เผื่อรดน้ำในสวนนะครับ แต่วันนี้เราจะปั๊ม ปั๊มไปใส่แท้งตรงนู้นนะครับ ก็ปิดตรงนี้ ก็จะไปเก็บที่แท้งก่อนนะครับ น้ำนะครับก็จะ ถูกส่งมาเก็บที่แท้งนี้นะครับ ก็จะมีระดับน้ำนะครับทำสายยางเอาไว้นะครับ เป็นระดับน้ำนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็ สองพัน ลิตรนะครับ เพื่อที่จะปั๊มไปนะครับ ปั๊มไปยังตัวบ้านนะครับ ตรงนู้นนะครับ ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะครับ ไปถ่ายตรงในบ้านมาน้ำเต็มนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเดินนะครับ เดินไปปิดข้างล่างนู้นก่อน ปิดเครื่องสูบนะครับ คือใช้เวลาไม่นานเลยครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง ประมาณห้านาทีนะครับ เพราะว่าเป็นปั๊มสามนิ้วนะครับ ดูดสามนิ้วแล้วก็ส่งออกสามนิ้วนะครับ แล้วผมก็ทดให้เหลือสองนิ้วนะครับ มันก็ทำให้น้ำแรงขึ้นและส่งได้ไกลขึ้นนะครับ ก็เนื้อที่หกไร่นะครับ หกไร่กว่านะครับ ก็เดินก็พอได้ออกกำลังกายได้เหงื่อเลยนะครับ ก็ เป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็เริ่มเริ่ม เริ่มทยอยทำนะครับ ทยอยไว้เผื่อเรามีอายุมากขึ้นนะครับ เราก็จะมาใช้ชีวิตบั้นปลายนะครับ ใน บั้นปลายในสวนนะครับ อย่างมีความสุขนะครับ ก็สำหรับปีนี้นะครับ กับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคนนะครับ ที่กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ